เงินแค่แปดหมื่นจะทวงอะไรนักหนา
เธอเป็นคนมาขอให้ฉันช่วยนะ
ฉันไม่ได้เป็นคนควักเงินออกมาจากกระเป๋าเธอนี่ไม่จ่าย ทวงให้ตายฉันก็ไม่จ่ายแก ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันแล้วนะลูกหมู
ผมเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับพี่
เดือดร้อนเรื่องเงินหรอ จะเอาเท่าไหร่หรอบอกพี่มาเลยพี่โอนไว
บีม บีมเดี๋ยวก่อนสิบีม
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ยลูกหมู ปล่อยฉันฉันจะรีบไปทำธุระ
บีม เงินที่เธอยืมฉันไปเมื่อไหร่จะคืน นี่มันเลยกำหนดมาสามเดือนแล้วนะ
ถ้าฉันมีฉันก็คืนเองแหละเงินแค่แปดหมื่นจะทวงอะไรนักหนา
บีม เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง เธอเป็นคนมาขอให้ฉันช่วยนะ
แล้วไง ฉันไม่ได้เป็นคนควักเงินออกมาจากกระเป๋าเธอนี่เธอเป็นคนให้ฉันเอง ช่วยไม่ได้นะลูกหมู
ถ้าเธอไม่คืน ฉันจะแจ้งความนะบีม
แจ้งเลยหลักฐานก็ไม่มีจะเอาตำรวจที่ไหนมาจับฉันได้
บีม เธอจะไม่จ่ายหนี้ฉันจริงๆหรอ
ใช่ ไม่จ่าย ทวงให้ตายฉันก็ไม่จ่ายแก
บีม
โอ๊ยฉันบอกให้ไป
โอ๊ย
ลูกหมู ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันแล้วนะลูกหมูเฮ้ยหน้าหงุดหงิดชะมัดเลยเงินที่แปดหมื่นกันเลยนักหนา
บีม แล้วฉันจะตามหาเธอได้ที่ไหน ลูกหมูลุกขึ้นก่อน ว่า ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไงแล้ว ฉันไม่น่าให้บีมยืมเงินเลย ตอนนี้ฉันต้องหาเงินไปจ่ายค่ายาให้พ่อ ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไงจริงๆแล้วว่ะ
ใจเย็นๆนะลูกหมู เดี๋ยวฉันจะช่วยให้เธอได้เงินคืนเอง ฉันรู้ว่าฉันต้องไปตามหาบีมได้จากที่ไหน
เป็นไงเยวันกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ฉันสวยไหม
สวยสิแก แพงน่าดูเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่กี่หมื่นหรอกพอดีเงินมันเหลือนะวัน
จ้าแม่คนรวย เออว่าแต่แกกับเด็กใหม่ไปถึงไหนกันแล้วจ้า
ก็เรื่อยๆฉันสายเปย์อยู่แล้วลายนั้นอะหลงหัวปักหัวปั๊มเลยแหละ
โอ้ยฉันอยากเป็นแกจังเลยอะ
ไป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 ทำงานก่อนเดี๋ยวฉันตามเข้าไป
รีบตามมานะแก
ก็ไม่เห็นมีใครนี่ ปีเตอร์พี่ตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรขนาดนั้นครับพี่บีมผมเอง
อืมแล้วปีเตอร์มายืนจ้องหน้าพี่มีอะไรให้พี่ช่วยอีกเหรอจ๊ะ
คือ ผมเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะช่วยผมได้ไหม
ช่วยได้สิจ๊ะ เดือดร้อนเรื่องเงินหรอ
ใช่ครับ
จะเอาเท่าไหร่หรอ บอกพี่มาเลย ถึงพี่จะไม่สวย แต่พี่โอนไว
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับพี่บีม
ไปเข้าไปในออฟฟิศกัน พี่โอนให้เลย
ได้เลยครับ
บีมแย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วบีม
ตะโกนอะไรของแกเนี่ยเยาวัน มีเรื่องอะไร
ดูนี่สิป้ายนี้แปะทั่วออฟฟิศแล้วแกไปยืมเงินใครเขามา
เอามาดูสิ
ทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ ใครเป็นคนทำฉันถามว่าใครเป็นคนทำ
เอะอะอะไรคุณบีม
บอส
ป้ายทวงหนี้ติดเต็มบริษัทไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องเป็นฝีมือเยลูกหมูแน่ๆบอสคะมีคนบุกรุกบริษัทเราแถมยังใส่ร้ายบีมอีกด้วยค่ะ
ใส่ร้าย พี่บีมครับ ไม่ใช่ว่าพี่ไปยืมเงินเขามาจริงๆหรอครับ
ปีเตอร์พี่รวยขนาดนี้พี่จะไปยืมเงินใครอย่าไปเชื่อป้ายพวกนี้นะ
ผมไม่เชื่อ ถ้าพี่ไม่ได้ยืมแล้วเขาจะมาทวงถึงนี่เลยเหรอ พี่บีมผมผิดหวังในตัวพี่จริงๆ
ฉันก็ด้วย
ผมก็ด้วย
ทุกคนอย่าเข้าใจบีมผิดนะบีมไม่ได้ยืมใครจริงๆให้บีมพิสูจน์ก็ได้นะน้องปีเตอร์
โอเคพี่บีม ผมไม่พี่พิสูจน์ก็ได้ ถ้าพี่รวยเงินเหลือจริงๆกล้าโอนให้ผมไหมล่ะ หรือว่าพี่บีมไม่ไว้ใจผม
ถ้าแกบริสุทธิ์ใจจริงแกก็โอนโอนไปเถอะ
ผมเห็นด้วยครับคุณบีม
ก็ได้ พี่โอนบัญชีเตอร์นะ เอาเท่าไหร่
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น
คุณบีม คุณจะลังเลอะไร เงินแค่นั้นขนหน้าแข้งคุณไม่ร่วงหรอก และอีกอย่าง หลังจากที่คุณพิสูจน์แล้ว ค่อยให้ปีเตอร์โอนคืนก็ได้
ค่ะ ก็ได้ค่ะบอส พี่โอนให้เลยนะเตอร์ เงินเข้าไหม
เข้าแล้วครับ
ในที่สุดลูกหมูก็ได้เงินคืนสักทีนะ
ดีวา เยายลูกหมู แกมาที่นี่ได้ยังไง แล้วทั้งหมดนี่เป็นฝีมือพวกแกใช่ไหม
ไม่ใช่ฝีมือฉันหรอก
แล้วก็ไม่ใช่ฝีมือฉันด้วย
แล้วถ้าไม่ใช่ฝีมือพวกแก แล้วมันเป็นฝีมือใคร
ผมเอง
บอส
ผมเป็นคนปริ้นรูปพวกนี้มาแปะเอง
บอสทำแบบนี้ทำไมคะ
ก็วามาบอกผมว่ามีพนักงานในบริษัทยืมเงินเพื่อนแล้วไม่คืน ทำให้เพื่อนเดือดร้อน แต่ตัวเองใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย ไม่นึกถึงบุญคุณเพื่อน คุณยังมีจิตสำนึกอยู่หรือเปล่า
บอสคะ ไปเชื่อเยวาได้ยังไงอ่ะ คนอย่างมันไม่มีอะไรที่น่าเชื่อเลยนะคะ มันโกหก
ทำไมผมจะเชื่อเขาไม่ได้ ในเมื่อเขาเป็นน้องสาวของผม
ฮะ น้องสาว
ใช่ และปีเตอร์ ผู้ชายที่คุณหลงหัวปักหัวปั๊ม เขาคือน้องเขยของผม
ของฉันจ้ะ
ขอโทษนะครับ ผมทำเพื่อความถูกต้อง
นี่ มันเป็นแผนของเธอเหรอ บอส บอสไม่ต้องทำแบบนี้กับบีมเลยนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของบีมนะ พูดกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องทำให้บีมแบบอายคนอื่นขนาดนี้เลย
คนอย่างเธอพูดดีไปก็เท่านั้นเหรอบีม เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ถ้าพวกฉันไม่ใช้วิธีนี้ช่วยลูกหมู ลูกหมูก็คงไม่ได้เงินคืนหรอก
แต่มันไม่ใช่เรื่องของเธอ มันเป็นเรื่องของฉันกับลูกหมู
พอเธอะบีม พอสักทีเถอะ ขนาดนี้แล้วเธอยังไม่สำนึกอีก ตอนนั้นฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อน แล้วเดือดร้อน ฉันเลยให้เธอยืม แต่หลังจากนี้ ต่อให้เธอคลานเขามาขอร้องฉัน ฉันก็จะไม่ช่วย
ลูกหมู
คุณลูกหมูครับ เดี๋ยวผมโอนเงินทั้งหมดไปให้นะครับ
ค่ะ คุณปีเตอร์ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกหมู
ยินดีครับ
ลาก่อนนะบีม
ลูกหมู ลูกหมู แกจะทำให้ฉันขายหน้าไปแบบนี้ไม่ได้นะ ลูกหมูกลับมา ลูกหมู
ส่วนคุณคุณบีม คุณทำให้ภาพลักษณ์บริษัทเสียหาย ผมไล่คุณออก
บอส แค่เป็นหนี้เราไม่จ่ายถึงก็ต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คนไม่มีสัจจะอย่างคุณอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้หรอกครับ ขอตัวนะครับ
บอสคะ บอส บอสอย่าไล่บีมออกเลยนะคะ บอส บีมโอนเงินไปให้มันหมดแล้ว ถ้าบอสไล่บีมออกตอนนี้บีมไม่มีกินแน่เลยค่ะ บอสคะ บอสคะ บอส
คนเป็นหนี้ไม่น่าอายเท่าคนไม่ยอมใช้หนี้หรอกนะ จำเอาไว้ด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน